ต้องอย่างน้อยก็ต้องสิบปีอ่ะสิบถึงยี่สิบปี แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวขึ้นอยู่กับ activity ที่ทำเหมือนถ้าเราใช้เยอะ มันก็จะต้องเสื่อมไวกว่าคนที่ไม่ไม่ค่อยใช้อ่ะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่มาตรฐานแล้วถ้าคุณหมอเขาผ่าได้ดีนะครับ ยึดกระดูกได้ดี ก็อย่างต่ำๆก็ต้องมีสิบห้า สิบถึงสิบห้า ปีเป็นอย่างต่ำถ้าครบสิบห้าปี ถ้ามันยังไม่ได้หลวมไม่ได้หลุดไอตัวข้อเดิมที่เราเปลี่ยนไปยังโอเคอยู่ ก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดปัญหา เริ่มมีกระดูกหายไปหรือว่าตัวตัวตัวข้อเทียมมันเริ่มเริ่มเสื่อมสภาพ เริ่มหลุดเนี่ย เริ่มไม่ยึดกับกระดูกแล้วเนี่ยไอเนี้ยคงต้องมาแก้ต้องมาเปลี่ยนเป็นข้อเทียมอันใหม่ ซึ่งก็จะผ่าตัดยากกว่าเดิมหน่อย แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเดิม เพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้มันจะมันจะมากขึ้น
โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ใกล้คุณ อบอุ่นในบริการมาตรฐานสากล